สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็นรุ่น M1 ไม้ประดู่นะครับราคาอยู่ที่ 2,000 นะครับสั่งทำเป็น 2 ระบบได้นะครับทำ2ระบบเพิ่มเงิน 200 บาทอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับตัวนี้2ระบบก็คือยิงนกได้นะครับใส่เป็นลูกปืนรถจักรยานนะครับกลมๆนะครับของผมจะใส่ได้ทีละ10 ลูกเวลายิงออกไปมันจะออกไปเป็นกลุ่มเหมือนปืนลูกซองนะครับออกไปทีเดียวเป็น10 ลูกนะครับก็มีโอกาสหวังผลได้มากนะครับทำเป็น2ระบบอยู่ที่ 2,200 นะครับตัวนี้งานยิงปลาอยู่ที่ 2,000 นะครับ ตัวนี้รุ่น M1 นะครับมันมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับแต่ละรุ่นรูปทรงจะไม่เหมือนกันนะครับใครอยากได้รุ่นนี้รูปทรงแบบนี้นะครับสั่งเป็นรุ่น M1 นะครับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีลูกดอกให้2ลูกท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับอันนี้อุปกรณ์ยิงปลานะครับท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดยาง2ชุดแบบนี้นะครับตามตัวอย่างปีกเป็นปีกโรลเลอร์ไปให้เลยนะครับตัวนี้ให้ปีกโรลเลอร์ในชุดนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับเป็นตัวปีกเนี่ยเป็นปีกสแตนเลสเกรดแข็งนะครับ ชุดอุปกรณ์ยิงปลาตามนี้นะครับถ้าทำเป็น2ระบบก็จะมีเพิ่มมาลูกปืนจักรยานนะครับลูกยิงนก100ลูกนะครับที่เราให้เพิ่มนะครับแล้วก็จะมีตัวชุดดันลูกนะครับชุดลูกเลื่อนนะครับ1อันนะครับแล้วก็จะมีการเจาะฝังแม่เหล็กที่ตัวรางนะครับ ให้ในตัวรางนะครับก็เพิ่ม200 บาทนะครับถ้าเป็นชุดยิงนกนะครับตัวนี้เป็นชุดยิงปลานะครับช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลย 097 268 8650 นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดนะครับแอดมินผู้หญิงนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับสั่งซื้อแอดมินได้เลยนะครับโทรมาสั่งซื้อได้เลย ให้ดูตัวงานก่อนนะครับตัวงานเป็นงานไม้ประดู่นะครับรูปทรงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้หลังจะเรียบนะครับเพื่อ การยิงเร็วนะครับตัวนี้หลังๆเนี่ยผมทำเป็นงาน ขึ้นมาส่วนใหญ่จะเป็นงานยิงเร็วนะครับเวลา ยกขึ้นมามันจะไม่ติดหงอนนะครับถ้าเป็นทรงมือสอดนะครับหงอนมันจะมีหงอนขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับก็เวลาเรายกเร็วๆเนี่ยบางทีแก้มเรามันมาติดตรงนี้มันสายตาเราจะไม่ตรงกับแนวเล็งนะครับอันนี้ก็คือเรายกขึ้นมามันจะไม่มีส่วนที่มันติดแก้มเรานะครับก็ มันยกได้เลยนะครับเร็วยิงยกยิงจับเป้าได้เร็วนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักก็เบานะครับดูขนาดของท้ายไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่ครับดูมือเทียบกับมือผมเห็นไหม นี่ครับ รูปทรงสวยงามน้ำหนักเบานะครับรางเป็นราง K1 นะครับ ตัวรางเป็นราง K1 เดี๋ยวผมจะพาดูรางดูที่ไกก่อนนะครับระบบไก Easy Lock Stainless นะครับจะมีตัว Easy Lock ตรงนี้นะครับผลักถอยหลังนะครับเวลาเราใช้งานนะครับเราผลักลูกดอกเข้ามาชนหรือจะดึงลูกดอกเข้าแบบไกทั่วไปเลยก็ได้นะครับดึงลูกดอกดันเข้าเลยก็ได้หรือนะครับในกรณีที่เราจับเงี่ยงลูกดอกดึงไม่ค่อยถนัดเนี่ยเราก็ผลักเข้ามาชนนะครับให้ลูกดอกมันชนกับไกนะครับแล้วก็กดตรงนี้ถอยหลังนะครับมันก็จะล็อกนะครับแล้วก็มี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับ ตัวระบบไกเนี่ยผมรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ตัวไกเรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับถอดน็อต3ตัวออกนะครับมันจะมีน็อตตรงหูไก3ตัวนะครับถอดแล้วก็ยกออกมาแบบนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างไกนะครับงานเราจะประกอบสำเร็จไปให้หมดนะครับ แต่เวลาเราส่งเราจะถอดรางออกนะครับเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ หน้าหลังเนี่ย2ตัวถอดยกรางออกแล้วก็ ตัวปีกเนี่ยเราก็ประกอบไปให้เหมือนกันแต่ว่าเราจะถอดมาให้ในตอนส่งนะครับตอนส่งเราก็จะถอดแยกไปแบบนี้มีถอดรางนะครับตัวปีกก็จะมีรูตรงนี้นะครับรูน็อตนะครับ ก็ใส่ให้รูน็อตมันตรงมันก็คือถูกต้องนะครับมันไม่ได้ยากนะครับประกอบแค่ตัวรางเนี่ยก็เอาสวมเข้าตรงนี้นะครับ เอาสวมเข้ามาแล้วก็จะมีไขควงขันนะครับ ไขควง2ตัวนะครับไข นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ตัวปีกนะครับก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับตัวหกเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะแถมไปให้เลยนะครับ ตัวชุดประกอบเนี่ยตัวหกเหลี่ยมที่เอาไว้หมุนกับน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับเราก็จะแถมไปให้เลยนะครับ ตัวงานเป็นงานไม้ประดู่นะครับงานไม้ประดู่นะครับ ระบบไกเนี่ยผมรับประกันให้ตลอดชีพนะสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยไม่รู้ผมบอกไปหรือยังนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวรางนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับจะมีร่องรับสาย PE แบบนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับเราเอาสาย PE วางลงในร่องเลยนะครับวางลงในร่องเดี๋ยวมันจะตกลงไปในร่องข้างล่างนะครับ ตกลงไปในร่องข้างล่างนี้นะครับสายมันจะฝังตัวอยู่ในร่องรางเลยนะครับ เวลาเรายิงนะครับสายมันจะพุ่งออกตรงรูนี้หมดนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนไปพันกับปีกกับยางเหมือนเราพาดไว้ข้างนอกนะครับถ้าเราเอาสายพาดไว้ข้างนอกนะครับเวลาเรายิงมาพอลูกดอกถึงตำแหน่งที่ปีกมันอยู่เนี่ยที่ตรงที่เราพาดเนี่ยมันจะเหลือสายโยงโค้งอยู่ข้างหลังเนี่ยบางทีมันตกลงไปม้วนกับปีกนะครับก็ทำให้ลูกดอกขาดทิ้งหรืออาจจะดีดขึ้นมาพันกับยางนะครับถ้าพันกับยางก็อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเราจับสายมันฝังลงไปในร่องเลยนะครับดูครับ สายมันจะฝังอยู่ในร่องตลอดนะครับเวลาเรายิงเนี่ยมันจะล็อกอยู่ในร่องเลยนะครับลูกดอกจะคุมไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะดันสายออกมารูข้างหน้าหมดนะครับสายจะพุ่งออกรูข้างหน้าหมดทำให้มีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับตัวนี้ นะครับผมใช้เองมาตลอดนะครับตัวนี้ขายไปเป็นแสนกระบอกแล้วนะครับเป็นแสนเส้นแล้วตั้งแต่ผลิตมาทั้งชุดรางก็ขายนะครับรางเปล่าก็ขายนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับไม่เคยเจอลูกค้าโทรกลับมาบอกว่า ยิงไปแล้วมันติดมันขัดนะครับ ไม่มีเลยนะครับตั้งแต่ใช้งานมาผมใช้งานมาเองก็เหมือนกันนะครับไม่เคยเจอปัญหาอาการติดขัดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับส่วนเมื่อก่อนนะครับผม ทำมาตั้งแต่มันเป็นรางกระจกนะครับรางกระจกราง ตัวทีที่ผมทำผลิตออกมานะครับแล้วก็เป็นรางกลมก็เคยผลิตออกมาทำนะครับรางเหลี่ยมธรรมดาก็เคยผลิตออกมานะครับเป็นร่องธรรมดาเนี่ยที่เอาสายพาดไว้ข้างปีกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมยิงไปสักประมาณ 30-40 ครั้งเนี่ยมันจะติดนะครับลูกดอกขาดทิ้งครั้งหนึ่งนะครับ 3-40 ครั้งเนี่ยลูกดอกขาดทิ้งครั้งหนึ่งนะครับบางทีเรายิงปลายใหญ่เนี่ยก็เสียโอกาสนะครับเสียทั้งลูกดอกทั้งโอกาสนะครับและก็มีโอกาสที่มันจะพันกับยางแล้วก็ดีดกลับมาทำอันตรายต่อเราได้นะครับอย่างรางที่ผมใช้เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาพาดไว้ข้างปีกนะครับ ส่วนตอนนี้เราก็เลยผลิตเป็นราง K1 ออกมาก็จะมีร่องรับสาย PE แบบนี้นะครับ ก็มีความปลอดภัย 100% เลยนะครับ ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยยังไม่เคยเจอการติดขัดเลยนะครับอย่างรางรุ่นก่อนเนี่ยมันติดบ่อยนะครับแล้วก็เราจะรู้อาการมันนะครับมันติดแล้วบางทีมันพันกับเชือกเนี่ยครับ บางทีมีรอยบาดอยู่ตรงยางนะครับ มีรอยบาดเลย รอยสาย PE เนี่ยมันบาดกับยาง บางทีเนี่ยสาย PE ก็ม้วนติดอยู่กับตรงนี้เลยก็มีนะครับ พันติดอยู่กับตรงนี้เลยก็มี แล้วก็ลูกดอกขาดทิ้งไปนะครับ ก็เราเจอสาเหตุแล้วก็มาแก้นะครับ ที่ตัวรางนะครับ ก็ตั้งแต่แก้มาตั้งแต่ผลิตมาเป็นราง K1 เนี่ย เป็นรางตัวมีร่องรับสาย PE เนี่ยก็มีความปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ และตัวร่องนะครับ มันจะไม่ได้กว้างนะครับ ไอตัวร่องเนี่ยมันจะบีบสายไว้นะครับ ตัวร่องข้างในนะครับ ราง K1 กับ K2 ของเรานะครับ เราจะผลิตให้ตัวร่องข้างในมันบีบสายไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นร่องห่างๆก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นร่องห่างๆเนี่ยมีโอกาสที่สายมันจะฟูขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้ร่อง ตีนร่องมันจะแคบนะครับไอ้ตรงกลางเนี่ยตรงช่องกลางเนี่ยมันจะแคบนะครับ มันจะทำให้สายไม่ฟูขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็มีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตัวราง K1 ของเรานะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ เราจะมีราง K1 กับ K2 นะครับ ลักษณะจะเหมือนกันนะครับ จะมีร่องรับสาย PE แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัว K2 รางมันจะหนากว่านี้ แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่านี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นราง K1 นะครับ ตัวราง K1 เนี่ยเหมือนกันนะครับ กับ K2 แต่จะเบากว่านะครับ แล้วก็บางกว่านะครับ แต่ไม่ได้บาง มากนะครับ แค่นี้มันก็หนาแล้วนะครับ ดูครับเนี่ยความหนาตรงนี้มัน 5 มิลเลยนะครับ หนาแข็งนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ แต่ตัวราง K2 มันจะแข็งกว่านี้อีกหนามากๆนะครับ แล้วก็สูงกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ตรงรูตรงร่องเนี่ยมันจะคล้ายกันนะครับมันจะเหมือนกันนะครับ มีความปลอดภัยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นราง K1 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 0972688650 เบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลย 0972688650 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ งานไม้ประดู่ให้ดูที่ตัวงานก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันที่ตัวงานก่อน เนี่ยครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่น M1 นะครับ ใครอยากได้ตัวนี้สั่งเป็นรุ่น M1 นะครับ ปืนเรามันมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ รูปทรงไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นอื่นก็ จะเป็นรูปทรงอื่นนะครับ จำให้ได้นะครับ ใครอยากได้รุ่นไหนก็สั่งเป็นรุ่นนั้นนะครับ อย่าโทรเข้ามาถามนะครับ ว่าปืนมีรุ่นไหนบ้าง มันมีเยอะครับ ให้เข้าไปดูเลยนะครับกดเข้าไปดูในช่องนี้ก็ได้นะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ คุณกดเข้าไปเลยในช่องแล้วก็เข้าไปไล่ดูคลิปวิดีโอผมนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าโทรมาถามว่ามันมีรุ่นไหนบ้างเนี่ยมันจะมีรุ่น M1 M4 M6 นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ มันมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ บอกไปก็ไม่รู้อยู่ดีว่ารุ่นไหนมันรูปทรงเป็นยังไงนะครับ เราต้องเห็นมา ผมแนะนำให้กดเข้าไปดูในช่องนี้เลย ไปเลื่อนดูคลิปวิดีโอ ผมจะแจ้งราคานะครับ แจ้งรายละเอียดไว้ในคลิปหมดนะครับ ตัวนี้ความยาวรางอยู่ที่เมตร 20 เซนนะครับ ระยะเมตร 20นะครับ ตัวงานมาตรฐานนะครับ แต่รางจริงๆมันจะอยู่ที่เมตร 23 เซนนะครับ ก็เป็นระยะเมตร 20ทิ้งปลาย 40นะครับชัก 70นะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ปลายจริงๆมันไม่ถึงนะครับ ถ้าวัดจากปลายมาถึงตรงนี้มันประมาณ38 39 เซนนะครับ แต่ตำแหน่งยางมันอยู่ตรงนี้นะครับ เกือบใต้ปีกนะครับ ก็วัดลงมาถึงตำแหน่งยางเนี่ยก็ประมาณ 40 ถึง 43 เซนนะครับตำแหน่งยาง ก็ตีซะว่ามันเป็นระยะทิ้งปลาย 40 นะครับ ระยะชักก็จากหน้าไกตรงนี้นะครับ จากหน้าไกตรงนี้ถึงใต้ปีกนะครับ ถึงตำแหน่งยางชุดแรกเนี่ยก็ประมาณ 70 เซนนะครับ ก็เป็นระยะเมตร 20 ทิ้งปลาย 40 นะครับ ชัก 70 นะครับตัวนี้ ใครสนใจติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ เบอร์นี้ 097 268 8650 นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ